โอมจงรักเดโอมจงโอมจงรักเดโอมจงรักเดโอมจงโอมจงรักเดโอมจงรักเดโอมจงโอมจงรักเดโอมจงรักเดโอมจงโอมจงรัก
เอาละครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกครับผม เพราะว่าวันนี้สาวๆท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะ drink กับพี่เจเนี่ย ประมูลกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผ่านน้องๆที่อยู่ที่โต๊ะของท่าน เราจะเริ่มต้นที่ drink ละ 10,000 บาทกันแล้วกันนะครับขำๆเนาะ นานๆทีพี่เจก็จะมาโปรดร้านเรานะครับ โอเคครับ เริ่มประมูลครับผม 10 นาทีเท่านั้นครับ 10 นาทีเท่านั้น และเงินประมูลนะครับของแต่ละโต๊ะนะครับอยู่ในมือของผมแล้วนะฮะ เรามาเริ่มกันที่โต๊ะ 4 ก่อนเลยดีกว่าครับ โต๊ะ 4 อยู่ใน บิดไป 30,000 บาทครับ มาต่อกันด้วยที่โต๊ะ 2 ฮะลงขันกันไปที่ 50,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อนครับ สดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ผมเพิ่งได้ราคามาใหม่ฮะ มาจากโต๊ะ 1ครับผม มาคนเดียวแต่ใจถึง บิดไปที่ 100,000 บาท
โอ้โห สุดยอดครับ ใจถึงจริงๆเลย
วันนี้นะครับพี่เจจะได้นั่งดริงกับคุณผู้หญิงโต๊ะหนึ่งนะครับ ขอเปิดตัวพี่เจด้วยครับ
แค่จะมือฉันแล้วโบยบินไป
บนพระจันทร์มีกระต่าย ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน 31 ดูเวอร์ชันออนไลน์ทางแอป oneD.
ไม่มีผู้ใด เธอพาฉันบินไปแสนไกล You take me to the moon ไม่มีพันธนาการใดๆจะมากันขวาง